สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ เดือนกรกฎาคมนะครับ จากทางร้านสอนชัยการเกษตรนะครับ วันนี้มาอัปเดตนะครับ เป็นเครื่องปั่นไฟนะครับ รุ่น SUPER M นะครับ ตัวนี้จะเป็น ห้า เอส เอ็ม นะครับ ห้า เอส เอ็ม รุ่น ห้า แรงนะครับ ตัวนี้ ห้า แรง ใช้ระบบน้ำมันดีเซลนะครับ ด้านในจะเก็บเสียงอย่างดีนะครับ มีระบบเก็บเสียงนะครับ ตัวนี้ราคาตั้งไว้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท พร้อมใช้นะครับ เดี๋ยวจะลองสตาร์ทนะครับ สตาร์ทให้ดูนะครับ เสียงเงียบดีนะครับ เงียบดีเลย สำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า เจ็ด หก สอง สอง เก้า ครับ ครับ สวยๆเลยนะครับ พร้อมใช้ครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ว่าจะเป็นเครื่องคูโบต้านะครับ เครื่องคูโบต้า ก็มีเข้ามานะครับ อาร์ ที หนึ่งสองศูนย์ นะครับ อาร์ ที หนึ่งสองศูนย์ สภาพสวยๆเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ คันนี้ ว่าจะเป็น อี ที หนึ่งหนึ่งศูนย์ ครับ ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ พร้อมใช้พร้อมรับประกันเลยครับ อาร์ ที เก้าสิบ นะครับ สวยๆเลยครับ สวยๆเลย สวยๆเดิมโรงงานราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท หาชมสินค้าหน้าร้านนะครับ สินค้าหน้าร้าน มีหลายโครงหลายเครื่องเข้ามาเลยครับ ชอบแต่โครงชอบแต่เครื่องถอดได้หมดนะครับ ก็จะเป็นด้านนี้นะครับ เป็นมาครับ หนึ่งศูนย์ห้า พร้อมใช้นะครับ สภาพเดิมๆสวยๆครับ ก็มีนะครับมีเข้ามาครับ มาชมด้านนี้นะครับด้านนี้มีสินค้านะครับ ก็จะเป็นฐานใหม่ นะครับฐานใหม่ก็มีนะครับฐานใหม่ ราคาก็อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ใหม่พร้อมใบพร้อมพร้อมใช้ครับ หรือว่าจะเป็นเครื่องตามสภาพนะครับ มีเยอะเลยครับ เครื่องตามสภาพนะครับด้านนี้ก็เยอะเลย ส่วนสินค้าหน้าร้านนะครับ ชมด้านนี้นะครับ อา ที ร้อยยี่สิบนะครับ โครงสยามพัฒนะครับ อา ที ร้อยสิบ ชอบแต่เครื่องแต่โครงนะครับแยกได้ถอดได้นะครับ อา ที ร้อยนะครับสวยๆเลย ราคาจะเริ่มต้นที่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ทีร้อยโครงสยามครับ เราจะเป็นโครงตะนกนะครับตะนก หนึ่งหกหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งครับ สยามใหม่นะครับมี หลายคันเลยครับให้เลือกให้เลือกชมนะครับ ครับ อา ที ร้อยสิบ โครงสยามครับ มีหลายรุ่นหลายราคานะครับ สอบถามได้ที่เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า เจ็ด หก สอง สอง เก้า ครับ มีบริการจัดส่งนะครับได้ทั่วไทยนะครับ